เดี๋ยวเรามาขอหวยกันนะคะ กับลูกปิงปองเราจะได้เลขอะไรนะคะ กับอาจารย์ใบเฟิร์นนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะคะ กดแชร์กดไลค์นะคะ ลูกแรกนะคะ เป็นลูก3ค่ะ เลข3นะคะ นะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะคะ ว่านะเราจะหยิบได้เลขอะไรบ้างนะคะ เลขแรกเป็นเลข3นะคะนะ3นะคะนะ3นะคะ อธิษฐานขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เม้นนะคะ เม้นนะคะ เลข1นะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มาต่อค่ะ มาต่อนะ เราหยิบเลขที่ลูกที่2ได้เลขอะไรคะ เลข2ค่ะนะฮะ เลขที่2นะ ลูกที่2นะฮะ ได้เลขที่2ค่ะ นะฮะ เลขต่อไปเป็นเลขอะไรเนาะ โอ้ นะ เลขอะไรอ่ะ เลขอะไรคะ ต้องเขียนหยิบอันนี้หรอ อันนี้หรอ เลขอะไรวะ เลขที่3นะคะ เป็นเลขนี้นะ เลข9นะฮะ 9หรือ6ก็ได้นะฮะ นะฮะ หยิบครบแล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ